แล้วเขาก็ได้แชร์ความรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมชนาธิปอ่ะไม่ได้หยิ่งเลยชนาธิป รู้สึกแบบเป็นกันเองมากไม่ได้รังเกียจคนลาวไม่ได้รังเกียจอะไรเลยอะไรเงี้ยแม้ว่าเจ้าภาพอย่างกัมพูชาจะพยายามตัดอีเวนท์ที่ไทยได้ทองแน่ๆออกไปค่อนข้างเยอะ และณตอนนี้ ยังไม่มีข้อสรุปด้วยมันก็เลยทำให้อลเวงอลเวงพอสมควรแต่ทั้งหมดทั้งมวลไม่ใช่ปัญหาไทยพร้อมจะเป็นเจ้าเหรียญทองในบ้านของกัมพูชาโชว์ให้ดูนะครับแกพูดว่าถ้าเกิดคนเอามวยไทยที่เก่งที่สุดทั่วโลกเนี่ย มาสู้กับนักเอ่อสู้เขมรที่เก่งที่สุดทั่วโลกเนี่ย มวยไทยชนะร้อยเปอร์เซ็นต์เรียกว่ากลายเป็นคลิปไวรัลที่โด่งดังข้ามคืนไปในทันทีนะครับสำหรับคลิปเรื่องราวของแฟนบอลชาวลาวครับที่ เรียกได้ว่าเป็นยูทูบเบอร์จากประเทศลาวนะครับที่ใช้ชื่อว่าโบโชล่านะครับโพสต์คลิปสุดประทับใจเพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยมาเดินอยู่ที่สยามพารากอนแล้วไปเจอกับชนาธิป สรงกระสินธ์นักเตะทีมชาติไทยของคาวาซากิฟรอนตาเล่ที่กลับมายังประเทศไทยเพื่อจะมาร่วมรับใช้ทีมชาติไทยในการอุ่นเครื่อง ให้กับทีมชาติในช่วงฟีฟ่าเดย์นะครับเจอกับซีเรียแล้วก็ ยู เอ อี คลิปนี้เนี่ยสร้างความผูกพันและสร้างความรู้สึกให้เห็นภาพเพราะว่าแฟนบอลดังกล่าวเนี่ย ได้แสดงถึงความตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากๆครับที่ได้พบกับชนาธิป สรงกระสินธ์ถ้าใครสังเกตดูดีๆนะครับคุณผู้ชมจะเห็นได้อย่างชัดเจนว่า แฟนบอลชาวลาวทั้งสองท่านเนี่ยมีความรู้สึกน้ำตาคลอรู้สึกช็อกนิดๆกับการได้เจอของกับการได้เจอกับชนาธิปกลางห้างดังของประเทศไทยและที่สำคัญนะครับปฏิกิริยาของชนาธิปเองเนี่ยไม่ได้แสดงถึงอากัปกิริยาจะรู้สึกว่าเฮ้ยคุณเป็นคนลาวนะอะไรเนี่ยไม่เลย เจก็คือเจครับเจ้าตัวแสดงความเป็นมิตรอย่างชัดเจนนะครับขอถ่ายรูปก็ได้พูดคุยทักทายแซวแบบสนุกสนุกอันนี้คือภาพที่ผมอยากจะเห็นมากที่สุดนะครับเพราะว่า แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนนะคือ ผมผมดูคลิปนี้ผมรู้สึกยิ้มไปด้วยนะครับเพราะว่าแฟนบอลชาวลาวทั้งสองท่านเนี่ยรู้สึกปลื้มมากๆที่ได้เจอกับนักเตะไทยที่ตอนนี้เนี่ยไปค้าแข่งอยู่ที่ญี่ปุ่นเขาก็ติดตามอยู่แล้วแล้วเขาก็ได้แชร์ความรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมชนาธิปอ่ะไม่ได้หยิ่งเลยชนาธิป รู้สึกแบบเป็นกันเองมากไม่ได้รังเกียจคนลาวไม่ได้รังเกียจอะไรเลยอะไรเงี้ย ซึ่งทำให้เขารู้สึกยิ่งประทับใจหนักขึ้นไปอีกซึ่งอันนี้ผมอยากจะพูดนะพูดแบบตรงไปตรงมานะว่าจริงๆแล้วอ่ะ ตัวของนักเตะไทยหรือคนไทยผมเข้าไปดูในคอมเมนต์นะหลายท่านก็บอกจริงๆไทยกับลาวอ่ะ ไม่ได้รังเกียจกันไม่ได้อาจจะมีประเด็นกันบ้างแต่เอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ยไทยกับลาวเนี่ยพูดภาษาเนี่ยสำเนียงใกล้เคียงกันคือพูดเนี่ย แทบจะรู้เรื่องเกือบทั้งหมดเลยว่าพูดอะไรกันดังนั้นเนี่ยด้วยความที่มันมี ดี เอ็น เอ เรื่องภาษาที่มันใกล้เคียงกันเนี่ย มันทำให้บางทีบางครั้งมันอาจก็จะมีทะเลาะกันบ้างแต่พอเห็นคลิปนี้ผมเชื่อเลยว่าความรู้สึกของคนลาวกับไทยเนี่ยมีความผูกพันกันมากยิ่งขึ้นนะเป็นคลิปเปิดประเด็นตัวนี้ที่ผมรู้สึกเฮ้ยดูแล้วดีมากนะไปดูได้นะครับจาก ช่องอ่าโบโชล่าเนี่ยเขาโพสต์โพสต์วันเดียวนี่เป็นแสนคนนะครับเข้าไปส่องคลิปนี้ผมชอบและผมเอามาแชร์เพื่อเป็นการเปิดคอนเทนต์ที่เรียกว่าเป็นประเด็นเกี่ยวกับกีฬาอาเซียนแต่เปิดด้วยฟุตบอลก่อนนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าล่าสุดนะครับ ไทยประกาศเอาคืนให้สาสม ไทยประกาศเอาคืนให้สาสม ด้วยความที่ไทยเราในครั้งนี้เจอกัมพูชาแกล้งหนักโดยเฉพาะเรื่องค่าลิขสิทธิ์ เรียกแพงนะครับแล้วก็เรียกว่า มองว่าไทยเนี่ยซื้อได้อะไรทำนองนี้ไม่ได้มองถึงความเป็นไปได้อะไรต่างๆแล้วก็มีหลายประเด็นเรื่องกีฬาเรื่องอะไรนะครับ ล่าสุดเนี่ยทัพนักกีฬาไทยนะครับได้มีการออกมาแถลงข่าวนะครับซึ่งเรียกว่าน่าสนใจเพราะว่างานนี้เนี่ยการแถลงข่าว Meet the Press ซีเกม ครั้งที่ สามสิบสอง ที่ประเทศกัมพูชา ซึ่งจัดโดยทางสมาคมนักข่าวช่างภาพกีฬาแห่งประเทศไทยเนี่ย ได้นำสมาคมกีฬาต่างๆรวมไปถึงตัวแทนจากการกีฬาแห่งประเทศไทยเนี่ยมาพูดถึงเป้าหมายและก็จุดมุ่งหมายในการแข่งขันซีเกมในครั้งนี้ ประเด็นสำคัญที่ผมจับใจความได้มากที่สุดก็คือการออกมาประกาศจากรองผู้ว่าการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับนายประชุมบุญเทียม แกบอกชัดเจนว่าครั้งนี้เนี่ย หวังมากๆว่าจะเรียกว่าจะต้องไปเป็นเจ้าเหรียญทองอีกครั้ง คือบอกว่าความหวังตอนนี้คือไทยเราเนี่ยมีนักกีฬาที่เรียกว่ายกระดับและก็พัฒนาขึ้นเยอะ และเท่าที่คุยกับทุกสมาคม ครั้งนี้ตั้งเป้าไว้ที่ หนึ่งร้อยหกสิบสี่ เหรียญทองนะครับแม้ว่าเจ้าภาพอย่างกัมพูชาจะพยายามตัดอีเวนท์ที่ไทยได้ทองแน่ๆออกไปค่อนข้างเยอะ และณตอนนี้ ยังไม่มีข้อสรุปด้วยมันก็เลยทำให้อลเวงอลเวงพอสมควรแต่ทั้งหมดทั้งมวลไม่ใช่ปัญหาไทยพร้อมจะเป็นเจ้าเหรียญทองในบ้านของกัมพูชาโชว์ให้ดูพร้อมโชว์ศักยภาพนะครับในการทำงานที่เรียกได้ว่าตอกหน้าเจ้าภาพคูณสองไปอีกนะครับเพราะหลังจากที่เจอความไม่พร้อม ของชาติอย่างกัมพูชาในการแก้ปัญหาเรื่องหมู่บ้านนักกีฬาตอนนี้เนี่ยครับทางไทยของเราได้หาทางแก้ไขเองเป็นที่เรียบร้อยด้วยการจองโรงแรมที่พักให้นักกีฬาเองและก็มีศูนย์ดูแลนักกีฬาเน้นเรื่องวิทยาศาสตร์การกีฬาหวังว่านักกีฬาไทยจะทำผลงานดีโดยเฉพาะกีฬาประเภทสากลไม่เน้นกีฬาพื้นบ้านเป็นการตอกหน้าเจ้าภาพแบบจัดเต็มนะครับกัมพูชาร้องสิครับโอ้โหคอมเมนต์กันโอลหม่านเลยว่าถ้าเกิดไทยมาคว้าเจ้าเหรียญทองในดินแดนกัมพูชาแบบที่ไม่สามารถขายลิขสิทธิ์ได้เนี่ยสะเทือนแน่นอนครับพี่น้อง เออเขาจะทำยังไงนะจะห้ามยังไงไม่ให้ไทยเป็นเจ้าเหรียญทองต้องมาดูกันแต่ไทยครั้งนี้ดูโมโหนะดูแบบมีไฟมีความมุ่งมั่นอ่ะมึงกดกูนักใช่ไหมนะเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวมาติดตามคุณผู้ชมคิดว่าจะเป็นเจ้าเหรียญทองหรือไม่ผมว่ามีแววคือตอนนี้ไทยเหมือนแบบจริงๆไทยมันประเทศรักสงบนะแต่ถ้าลบก็มาดิครับ <laughs> มาดิครับคุณผู้ชมมาปิดท้ายกันที่ประเด็นดราม่าแบบไม่หยุดไม่หย่อนนะครับสำหรับกรณีของมวยไทยเรียกว่ามวยไทยของเรานะคุณผู้ชมอยู่เฉยๆเนี่ยก็สามารถสร้างชื่อเสียงให้กับตัวเองได้นะครับแล้วตอนนี้เนี่ยประเด็นมันลามไปถึงฝ่ายจัดการแข่งขันนะครับอย่างวันแชมเปี้ยนชิพอย่างคุณชาตรีสิทธิยอดธงนะครับประธานและผู้บริหารสูงสุดของวันแชมเปี้ยนชิพครั้งหนึ่งเนี่ยแกเคยออกมาให้สัมภาษณ์นะครับว่าถ้าเกิดคุณเอามวยไทยนะครับแกพูดว่าถ้าเกิดคุณเอามวยไทยที่เก่งที่สุดทั่วโลกเนี่ยมาสู้กับนักเอ่อสู้เขมรที่เก่งที่สุดทั่วโลกเนี่ยมวยไทยชนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไอ้บทสัมภาษณ์นี้แหละครับทำให้กลายเป็นประเด็นใหญ่เพราะว่าโอ้โหทางฝั่งเขมรเขามองนะครับว่าเฮ้ยมาว่าอย่างนี้ได้ยังไงเขาคือกีฬาที่กำลังจะกลายเป็นท็อปโลกนะอะไรทำนองนี้นะฮะแต่ขอบอกนะครับมวยไทยเบอร์หนึ่งโลก <laughs> พอพอพอเจอคลิปตัวนี้ไปเนี่ยเรียกว่าทางฝั่งกัมพูชานี่ดิ้นกันหมดเลยครับเข้ามาคอมเมนต์ว่าก็มาดิครับมาเจอกันไม่ครับไม่มวยไทยเราไปไกลแล้วมึงไปทางอื่นเลย <laughs> โอ้ถือว่าคอมเมนต์เดือดจริงๆนะครับคุณผู้ชมเกี่ยวกับกรณีนี้แต่พูดกันตรงๆนะผมพูดแบบตรงไปตรงมานะผมว่าคุณชาตรีพูดถูกนะครับเพราะนี่คือคนที่จัดกีฬาการต่อสู้อันดับโลกติดอันดับโลกนะท็อปโลกเลยนะน่าจะเป็น top ห้าของโลกเลยด้วยซ้ำเขามองเห็นอยู่แล้วว่าอะไรคือของแท้นะครับมวยไทยเบอร์หนึ่งทำเขมรดิ้นอีกแล้วนะครับคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรกับคลิปคอนเทนต์ตัวนี้นะครับทั้งประเด็นชนาธิปประเด็นที่ไทยจะโต้กลับเอาเจ้าเหรียญทองซีเกมครั้งนี้แล้วก็ประเด็นดราม่ามวยไทยเบอร์หนึ่งโลกทำเขมรดิ้น ยักก็จัดหนักจัดเต็มผ่านช่องคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับ แล้วก็ฝากประชาสัมพันธ์เหมือนเดิม ชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ครับทาง YouTube ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับ รวมไปถึงทาง Facebook ครับ ชอบคอนเทนต์นี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดแชร์คอนเทนต์นี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับ คลิปนี้ผมลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ